โอ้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 ยมีตัวอะไรมาฟ้องวะ มีตัวอะไรมาฟ้อง ฮะ อะไรลาเต้ เงียบเงียบ เงียบเงียบ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอ่ะนั่งลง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  แม่นั่งลงก่อน
มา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 โอ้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 มามามาอืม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 
อุ้ยฟ้องฟ้องฟ้องอะไร
อืมอืมอืม
มันฟ้องอะไร
อืม
ฟ้องอะไรโอ้
อืมโอ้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 ตายแล้วโอ้เบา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 โอ้รู้แล้วว่าคิดถึง
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
เออเออคิดถึงลูกคิดถึงโอ้จ้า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 เออเออเออใจเย็นใจเย็นหยุดหยุดหยุดฟังฟังฟังเหี่ยวแตกซะเนาะหยุดหยุดหยุดฟังฟังฟัง
โอ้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  อ่ะนะ เออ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 
แม่มาแล้วแม่มาแล้วหยุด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 อืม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 ฟังฟังฟัง อืมอ่ะเต็มที่เต็มที่อ่ะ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 
เอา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 ยังไงยังไง
อ่ะมามามา
ยังไงยังไง ยังไง
อีอ้วน
ยังไง ยังไงโอ้
อืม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 โอ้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 เออเออเออใจเย็นเย็น
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคือยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ยเอายังไงเอายังไงมันยังไงมันยังไง
ใจเย็นใจเย็น อืมเจ็บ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 
โอ้ยเปิดเปิด
อืมอืมหยุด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 พอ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 หยุดหยุดหยุด
อืม เออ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 
พอ
โอ้ตกตกตก
โอ้ย
ตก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  เออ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 
อืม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 
เออเออ
เออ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 อ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค
เออ ไหนไหนไหนเอา bye bye ก่อน
อืมอืมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวตกแล้วตกแล้วตก
bye bye ก่อน bye bye จะเอ๋ก่อน